เราก็เปิดโอวัลตินใส่ลงไปในนี้ได้เลยครับ
โอ้ดูเข้มข้นมากๆเลยค่ะ แกะสูตรมาจากโอวัลตินในงานกาชาดแล้วก็งานเกษตรแฟร์นะคะ โอวัลตินภูเขาไฟแบบพูนๆขนาดนี้แต่ว่าต้นทุนไม่แพงอย่างที่คิดเลยนะคะ ถ้าเกิดไปทำเนี่ยกำไรดีสุดๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำโอวัลตินภูเขาไฟเฟลกค่ะ ไปสืบรู้มาว่าเขาขายได้มากกว่าวันละ 1,000 แก้วต่อวันเลยล่ะค่ะ โอ้โห ฟังแล้วแบบนี้น่าทำขายกันแล้วใช่ไหมคะ ต้องบอกเลยนะว่าสูตรนี้รับประกันว่าทำตามแล้วเป๊ะแน่นอน
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาชงทั้ง2แบบเลยนะครับ ทั้งแบบใส่เหยือกขายอย่างนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นเหยือกแก้วอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะชงแบบสดๆแบบเป็นแก้วต่อแก้วด้วยนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ โอวัลตินสูตร 3 ครับ
จะไม่ใช่โอวัลตินแบบ 3 in 1 นะ ให้เพื่อนๆสังเกตคำว่าสูตร 3 นะคะ
โอวัลติน Creation Topping Flake ครับ นมข้นหวาน
ต้องพยายามเลือกยี่ห้อที่กลิ่นไม่แรงเกินไปนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลบกลิ่นของโอวัลตินหมดค่ะ
น้ำตาลทราย
เราแนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ
อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาชงแบบใส่เหยือกกันก่อนเลยนะครับ ให้ทุกคนตั้งน้ำให้ร้อนก่อนเลยครับ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็ยกออกจากเตามาได้เลยนะครับ อันนี้ยังเป็นน้ำร้อนอยู่นะครับ เราจะไม่ตั้งน้ำให้เดือดบนแก๊สนะครับ ถ้าเราทำอย่างนั้นเนี่ยกลิ่นหอมจะระเหยออกไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตั้งน้ำแค่ให้เดือดปิดแก๊สยกลงมาแบบนี้เลยนะครับ เราจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 6 ลิตร แล้วก็จะใช้โอวัลตินสูตร 3จำนวน 600 กรัมครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ให้ค่อยๆทยอยใส่นะครับแค่ใส่ลงไปเนี่ยก็เริ่มละลายแล้วนะครับ เราแทบไม่ต้องคนเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะคนโอวัลตินกับน้ำร้อนเนี่ยให้ละลายก่อนครับ ซึ่งใช้เวลาแป๊บเดียวเอง
เนี่ยเห็นไหมคะ ดูที่ปลายพายแทบจะไม่มีติดอยู่เลยนะคะ คือละลายไปหมดเลยและกลิ่นหอมมากๆก็เธอ ตอนนี้คือนึกถึงตอนเด็กแล้วเด้อ
ทีนี้เราก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับ สำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงว่าเราใช้อะไรยี่ห้อตัวไหนมั่งนะครับ ให้เพื่อนๆตามไปดาวน์โหลดได้ที่กลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับ พอเราคนจนน้ำตาลทรายละลายแล้วทีนี้เราก็จะใส่นมข้นหวานตามลงไปครับ ให้ทุกคนสังเกตดูนะครับว่าตัวน้ำของโอวัลตินเนี่ยเนียนเป็นสีเนื้อเดียวกันเลยนะครับ หลังจากที่เราคนส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปิดฝาบ่มไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็นำไปน็อกน้ำเย็นนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครับ หรือจนกว่าตัวโอวัลตินของเราจะเย็นตัวลงนะครับ
ที่เราต้องบ่มเนี่ยเพื่อให้มันเข้มข้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยมันจะอบอวลอยู่ข้างในนะคะ รับรองเลยว่าวิธีนี้ช่วยให้โอวัลตินของคุณอร่อยเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเลยล่ะค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวอีก 4 ชั่วโมงเรามาเจอกันครับ ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการชงโอวัลตินภูเขาไฟแบบแก้วต่อแก้วกันเลยนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นะครับก็เหมาะสำหรับพวกพี่ๆเพื่อนๆที่มีหน้าร้านอยู่แล้วนะครับ หรือว่ามีเมนูพวกน้ำชงอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะเสริมเมนูนี้เข้าไปนะครับ เพื่อจะเป็นการช่วยดึงดูดให้เป็น signature ของร้านเราด้วยนะครับ
จะได้ทำให้ร้านเรามีจุดเด่นนะ
รับประกันเลยครับ ถ้าเกิดมีเมนูนี้เข้าไปในร้านแล้วนะครับ รับรองว่าจะยิ่งขายดีเลยครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการชงกันนะครับ อันดับแรกนำน้ำร้อนมานะครับ ใส่ไปในเหยือกครับ อยู่ที่ 150 ml นะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้โอวัลตินสูตร 3 ครับจำนวน 6 ช้อนชานะครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าผมยังไม่ได้ชงเลยนะครับตัวโอวัลตินเนี่ยก็ละลายเนียนไปกับน้ำเลยนะครับต่อไปจะใส่น้ำตาลทรายลงไป1ช้อนชาครับ
เรื่องความหวานเนี่ยแล้วแต่ชอบนะคะ สามารถเพิ่มได้ลดได้นะ
ตามด้วยนมข้นหวานอีก3ช้อนชาครับจะอยู่ที่ประมาณ 15 ml นะครับประมาณนี้นะครับและเราก็เทใส่เหยือกลงไปได้เลยครับ เราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยนะครับ แล้วสำหรับเมนูโอวัลตินภูเขาไฟนะครับผมก็มีเพื่อนที่ขายอยู่ตามหน้าโรงเรียนหรือว่าหน้าสถานศึกษานะครับซึ่งเขาก็บอกว่าขายดีมากเลยครับถูกใจทุกเพศทุกวัยเลยครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นเด็กๆนะยิ่งชอบพอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเทใส่แก้วครับ เสร็จแล้วเราจะมาท็อปปิ้งด้วยโอวัลติน Creation Topping Flake ตัวนี้กันเลยครับแล้วก็มาโรยใส่หน้าครับ ตักใส่กันพูนๆเลยนะครับ
เหมือนที่งานกาชาดเลยค่ะ
แล้วก็ให้นำฝาโดมนะครับแบบเจาะรูมานะครับปิดทับลงไปได้เลยครับเดี๋ยวทีนี้เรามาลองชิมกันเลยนะชิมตัวท็อปปิ้งเฟกก่อนนะครับ
และตากล้องนี่คือยืนน้ำลายไหล
แล้วทีนี้เรามาลองชิมน้ำดูนะ
คุณผู้ชมช่วยด้วยค่ะ เชฟแว่นเขาไม่เหลือไว้ให้อีฉันเลย ขอชิมมั่ง
อร่อยครับ
มาหม่ำกันค่ะ คือมันเข้มข้นมากเลยเนาะ
แล้วมันยังกรอบนะไม่ใช่ว่ามันละลายกับน้ำนะไม่ใช่นะ
ใช่ ใช่ใช่ตอนแรกคิดว่าแบบพอโดนน้ำแล้วมันจะนิ่มเนาะ
ใช่ใช่อันนี้ไม่นิ่มครับนี่คือกรอบแบบอร่อยอ่ะ
ใช่มันยังกรอบกรุบๆอยู่เลยอ่ะ
ความรู้สึกนี้นะครับหลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กๆอ่ะแต่ว่าอันนี้เพิ่มความพรีเมียมเข้าไปอีกด้วยการเติมโอวัลติน Creation Topping Flake ตัวนี้ลงไปครับ
ใช่ คือสูตรที่เชฟแว่นแกะมาเนี่ยนะคะ เข้มข้นดีนะ
และก็ไม่หวานมากด้วยครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันนัวกำลังดีเลยอ่ะ คือแบบกินแล้วนึกถึงตอนเด็กจริงๆนะ
ใช่ครับ
แต่มันก็เพิ่มความเป็นผู้ใหญ่เข้าไปด้วยการที่มีเฟกกรอบๆ
ก็คือที่สูตรเนี่ยที่เราชงมาเนี่ยเราจะเน้นแบบพอดีพอดีและพอไปรวมกับโอวัลติน Creation Topping Flake ตัวนี้นะครับมันก็จะได้รสชาติความหวานที่แบบกลมกล่อมพอดีแล้วก็เคี้ยวเพลินๆเลยครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าเกิดว่าใครชอบทานโอวัลตินเพียวๆเนี่ย ก็อาจจะแบบเพิ่มความหวานอีกนิดนึงได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นเมนูโอวัลตินภูเขาไฟเนี่ย แนะนำว่าประมาณนี้แหละกำลังดีเลยนะ
และนี่ก็คือโอวัลตินที่เราน็อกน้ำเย็นหรือน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
วิธีการนะคะก็คือเราจะเอาน้ำแข็งนะมาใส่ไว้กับกะละมังนะคะ แล้วก็เอาหม้อที่เราต้มเนี่ยวางไว้ข้างบนนะคะ
แล้วก็น้ำแข็งโปะรอบๆเลยครับแต่ถ้าเกิดใครมีถังน้ำแข็งขนาดใหญ่เนี่ยที่เราใส่หม้อลงไปได้หมดก็ใช้ถังน้ำแข็งได้เลยครับและเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมากรอกโอวัลตินใส่ขวดโหลหรือใส่เหยือกพร้อมที่จะขายได้เลยครับเคล็ดลับนะครับทำยังไงให้ตัวโอวัลตินของเราเย็นอยู่ตลอดนั่นก็คือหาถุงมาครับ
ต้องเป็นถุงแบบหนาๆเหนียวๆนะคะ
ใช่ครับทางที่ดีนะก็คือเอาถุงพวกนี้ใส่น้ำแล้วก็ไปแช่ฟรีซไว้ก่อนครับเสร็จแล้วนะครับนำน้ำแข็งใส่ถุงลงไปได้เลยครับพอเราใส่น้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปิดปากถุงให้แน่นเลยนะครับก็จะนำน้ำแข็งที่อยู่ในถุงเนี่ยไปวางไว้ในโหลครับ แล้วผมขอแนะนำเหยือกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนั่นก็คือลักษณะเป็นแบบนี้ครับเหยือกแบบนี้นะครับเราสามารถใส่น้ำแข็งลงไปในแกนกลางอย่างนี้ได้เลยนะครับพอเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำแข็งครับใส่เข้าไปให้ตรงร่องนะครับและเราก็จะเทโอวัลตินใส่เหยือกตัวนี้นะครับซึ่งเหยือกตัวนี้ก็จะสะดวกในเวลาที่เราขายนะครับเพราะว่าเราจะเทโอวัลตินใส่ตรงนี้แล้วเราก็กดน้ำโอวัลตินออกตรงนี้ได้เลยครับเหยือกประเภทนี้นะครับตัวน้ำแข็งที่อยู่ข้างในแกนกลางอ่ะมันจะไม่ละลายออกมาโดนตัวโอวัลตินนะครับก็จะทำให้ตัวโอวัลตินของเราเย็นอยู่ตลอดทั้งวันได้เลยครับพอเทใส่เหยือกเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝานะครับมันจะมีล็อกอยู่ข้างบนครับจะเป็นฝาร่องๆอย่างนี้ครับ คุณลูกค้าสนใจรับโอวัลตินภูเขาไฟไหมครับ
เอา3แก้วเลยค่ะ
3แก้วเลยเหรอ
เอาแก้วหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคครับนี่คือลักษณะของเหยือกนี้นะครับเราก็เปิดน้ำโอวัลตินใส่ลงไปในนี้ได้เลยครับ
โอ้ดูเข้มข้นมากๆเลยค่ะ น่ากินฝุดๆไปเลยครับ
เอาเป็นภูเขาไฟด้วยไหมครับ
เอาภูเขาไฟด้วยค่ะ
ภูเขาไฟเยอะๆเสร็จแล้วเราปิดฝานะครับพร้อมกับให้หลอดกับลูกค้าไปอย่างนี้ครับด้านหนึ่งเป็นช้อนตักนะครับใส่ลงไปเลยโอวัลตินภูเขาไฟได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยหอมมากๆ ใครอยากกิน คอมเมนต์บอกมาใต้คลิปหน่อยค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโอวัลตินภูเขาไฟเฟกของเราครับนี่
โอ้โห ดูชีน่ากินฝุดๆ ที่เพื่อนๆเห็นโอวัลตินภูเขาไฟแบบพูนๆขนาดนี้ แต่ว่าต้นทุนไม่แพงอย่างที่คิดเลยนะคะ ถ้าเกิดไปทำเนี่ยกำไรดีสุดๆ เดี๋ยวมาดูต้นทุนกันค่ะว่ากี่บาท
สำหรับต้นทุนน้ำโอวัลตินนะต้นทุน
2 เหยือกใหญ่นี้เลยนะคะ
ใช่ครับต้นทุนรวมทั้งหมดจะอยู่ที่132 บาทครับ
2เหยือกใหญ่นี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เปิด
แต่ว่าราคานี้ยังไม่ได้รวมโอวัลตินเฟกนะ
อ๋อ เฉพาะตัวน้ำ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทำได้ทั้งหมด40แก้วนะครับแก้วอย่างนี้นะก็จะตกแก้วละให้ทายเท่าไหร่
10 บาทอะ ก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันไม่แพง
โอเคครับก็จะตกอยู่ที่แก้วละ3บาท30 สตางค์ครับ
หา
ราคานี้ไม่ได้รวมน้ำแข็งไม่ได้รวมแก้วนะ
น้ำแข็งบาทหนึ่งเอา
ตีไปบาทนึง
แก้วบาทหนึ่ง ตีไป5 บาท แล้วเขาขายกันเนี่ย แก้วแบบ25 30นะ เฉพาะตัวน้ำโอวัลตินนะ แต่ถ้าเกิดเป็นโอวัลตินเฟล็กที่ขายกันที่งานกาชาดเขาขายแก้วละ60 บาทค่ะเชฟ แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่โอวัลตินท็อปปิ้งเฟล็กด้วยเนี่ย ต้นทุนจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่คะ
เราจะใส่แก้วละ20 กรัมนะก็ต้นทุนก็เฉพาะโอวัลตินท็อปปิ้งเฟกนะครับจะอยู่ที่4บาท58 สตางค์
ฮะ
ทั้งน้ำและท็อปปิ้งนะครับแก้วนี้นะต้นทุนจะอยู่ที่7บาท88 สตางค์แต่ว่าราคานี้ไม่ได้รวมแก้วกับน้ำแข็งและก็หลอดนะครับ
รวมก็ได้ คือต้นทุนแค่นี้เราเขาขายกัน60 บาท โอ้โห my god
ง่ายๆต้นทุนเนี่ย10 บาท
กำไรกี่เท่าอ่ะ ลองคิดดู ใครยังไม่ได้ทำโอวัลตินภูเขาไฟขายอ่ะ คือจุดเนี้ยต้องทำแล้วนะ กำไรกี่เท่าอ่ะ เอาคิดดู
เห็นในงานกาชาดที่คนรอต่อคิวเข้าแถวซื้อโอวัลตินภูเขาไฟ ยาวมากๆเลยนะครับ วันนี้เราก็เลยมาแกะสูตรให้เพื่อนๆกันเลยครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ให้เพื่อนๆทุกคนนำไปขายได้นะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากได้รูปสวยๆไปโพสต์รับออเดอร์หรือว่าทำเป็นโปสเตอร์ติดหน้าร้านนะครับแล้วผมจะถ่ายรูปแล้วก็ไปแปะไว้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะครับ เพื่อนๆสามารถตามไปดาวน์โหลดได้ที่เพจของเชฟแว่นได้เลยนะครับ
เราอนุญาตเพื่อนใช้รูปได้ฟรีเลยไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพนะคะ
ขอแค่อย่างเดียวแค่คอมเมนต์มาไว้ใต้รูปว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอละครับ
และถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ที่เพจของเชฟแว่นก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยค่ะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งเตาถ่าน คอร์สหมูปิ้งสามนุ่มบวกด้วยน้ำจิ้ม10อย่าง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล ซึ่งบอกเลยนะว่าเป็นคอร์สที่ขายดีมากๆค่ะ รสชาติแซ่บนัวไม่เหมือนใครเลยนะคะ และล่าสุดก็คือคอร์สชาชงเข้มข้นค่ะ ซึ่งสูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่นักเรียนเอาไปทำขายแล้วขายดีกันมากๆเลย ใครสนใจสูตรไหนนะคะ ก็ทักแอดมินไปได้ที่ข้อความของแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ